เล่มหนึ่ง 3,690 นะครับสองเล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมาจากพี่ท่านหนึ่งเป็นมิสเตอร์บิ๊กบอสนั่นเองนะครับ ที่ส่งมาให้รีวิว แล้วก็มีดคู่นี้นะครับ ผลิตโดย Dragon Knife นะครับ ชื่อรุ่น Drake นะครับ เป็นมังกรตัวถัดมาเป็น First Dragon มั้งครับ First Dragon Series ของช่างทอม Dragon Knife นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวรุ่นหนึ่งที่ชื่อรุ่นว่า Cindy ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Cindy ด้ามเขาจะเหลี่ยมๆหน่อย แต่ตัวนี้ด้ามมันจะมนๆนะครับ ซึ่งเจ้าสองเล่มนี้จริงๆ ก็คือมีดรุ่นเดียวกันเลยเหมือนกันเลยเป๊ะๆนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย เพียงแต่ว่าเจ้าของมีดเขาซื้อไป 2 เล่มนะครับ แล้วเขาก็เลยอยากจะส่งมาให้ผมรีวิวเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ชมกันนะครับ เรามาเริ่มดูที่รีวิวกันเลยนะ รายละเอียดนะครับ สเปคของมีดผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ แล้วก็มีดเนี่ยจะมาพร้อมซองนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุเทอร์โมพลาสติกที่เรียกทางการค้าว่า Kydex ก็คือเป็นแผ่นพลาสติก 2 แผ่นประกบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเจาะ rivet หรือว่า eyelet เพื่อให้ซองมันติดประกบกันแน่นนะ เป็น 2 ชิ้นนะครับ ตัวซองเองเป็นแนว tactical นะครับ ซึ่งสามารถจะย้ายตำแหน่งของตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นคลิป บานพับแบบนี้ เหน็บตีลังกานะครับ หรือว่าจะเป็นการพกแนวขวางแบบ Scout Carry ก็ได้ ปลายซองจะมีรูระบายน้ำนะครับ อยู่ด้านใน ซึ่งรูนี้จะช่วยระบายความชื้นแล้วก็น้ำเมื่อมีดเปียก แม้กระทั่งใช้งานเวลาเดินตากฝนอะไรเงี้ยน้ำมันลงไปนะครับในนี้ อยู่ว่ามีดใช้งานตัดอะไรเปียกๆมาแล้วเสียบเข้าซองก็น้ำจะถูก drain ลงบริเวณด้านล่าง ซองเองเป็นซองแนว tactical ซึ่งเวลาจะดึงออกจากซองก็จับแบบนี้แล้วดันนะครับ ตัว ramp ให้ตรงนี้อ้าออกจากนั้นก็นำมีดออกจากซอง เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการออกแบบกันนะครับ ราคาอีกครั้งหนึ่งนะ เล่มหนึ่งนะครับ 3690 นะครับ เราลองชั่งน้ำหนักมีดเปล่าๆดูนะครับ เล่มหนึ่ง 152 กรัมนะครับ เล่มนี้ด้วย 154 กรัม จริงๆ น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ ส่วนซองเปล่าๆเนี่ย 73 กรัมนะครับ ซองนี้อีกอันนึงจะเป็น 75 กรัม คือจริงๆ คือโดยเฉลี่ยแล้วมันแทบจะไม่ต่างกันเลย ต่างกันแค่กรัม 2 กรัมเอง 2 อย่างรวมกันคือ 226 กรัมนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูกันที่การออกแบบนะครับ แล้วก็ตัวของมีดนะครับสองเล่มนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาเทียบกันท้ายๆคลิปแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ตัวซองนะครับเขาก็จะมี การออกแบบให้เป็น tactical นะครับ แต่ตัวมีดเองเนี่ยจริงๆ คือมันออกแบบมาเป็น everyday carry กึ่งกึ่งมีด kitchen knife นะมีดครัว บางคนบอกเฮ้ยมีดครัวหน้าตาอย่างเงี้ยเหรอวะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่า ทำไมมันถึงเป็นมีดครัวทำไมผมถึงมองแบบนั้นนะครับ overall ทั้งหมดยาวประมาณ 8 นิ้วนะครับ เลย 8 นิ้วมานิดเดียว 25 20.5 เซนติเมตรนะ overall นะครับ ไปนะครับมีความยาวอยู่ที่ 3.9 นิ้ว เกือบจะ 4 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 10 เซนติเมตรพอดี แล้วก็ส่วนของด้ามจะมีความยาวอยู่ที่ 4.1 นิ้ว หรือ 10.5 เซนติเมตร เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ก็ overall 8 นิ้ว ด้าม 4 ใบ 4อะเนาะนะครับ ก็ตีซะว่าครึ่งหนึ่งเป็นด้ามครึ่งหนึ่งเป็นใบนะด้าม4ใบ4 overall ก็เป็น 8 ซึ่ง ตัวของมีดเองเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็น แนว EDC ก็คือสามารถจะพกติดตัวนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการออกแบบหลักๆ แล้วเนี่ย ช่างเขาดีไซน์มาเพื่อเป็นมีดสำหรับพก แล้วจริง ๆ อาจจะเป็นอาวุธได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวปลายใบมันจะมีความเรียวแหลมแล้วกดต่ำลงนะครับ โดยชื่อรุ่นของเขาที่เขาตั้งมาคือ First นะครับ Dragon หรือว่า 1 ST ก็คือ First นะครับ Dragon Series คือมังกรตัวที่ 1 มังกรตัวแรกของซีรีส์ ชื่อรุ่นคือ Drake ครับ DRAKE Drake number 10 นะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่นำมารีวิวให้ดูก็เป็น number 11 คือ 2 ตัวนี้เกิดมาคู่ๆกันเลย โดย เลขเนี่ยจะรันไปถึง 13 เท่านั้นนะครับ คือ 00 นะครับ แล้วก็ 01 จนไปถึง 13 นะครับ เลยไปจากนี้จะไม่มีตัวเลขแล้วนะครับ คือเล่มที่ 14 ก็จะไม่มี 14 อะไรแบบนี้ มันจะเป็นแค่ชื่อ Drake เฉยๆ ซึ่งหมายเลข 00 ก็คือเป็นต้นแบบของช่างนะครับ ส่วน 01 คือตัวที่ขายจริง สรุปก็คือเขาจะทำออกมาทั้งหมด 14 เล่มนะครับ ถ้าไม่นับของช่างก็คือแค่ 13 เล่มสำหรับคนที่จองล็อตแรกแล้วขาย แล้วก็นี้เป็น first production run ก็คือผลิตจำหน่ายในรอบแรก โดยเจ้าของมีดเขาซื้อ 10 กับ 11 มา 12 13 ไม่รู้ใครได้ไปนะครับ โครงสร้างของมีดแล้วก็ทรงของใบตัวนี้จะเป็นทรง sheepfoot นะครับ ซึ่งจะมีความโค้งบริเวณคมนะครับ สามารถจะใช้มีดร็อกนะครับ อย่างเงี้ย เป็นมีดเหมือนมีดหั่นอะไรต่างๆได้ แล้วก็สันมีดจะมีความหนามากเลย เดี๋ยวผมจะลองวัดสันมีดให้ดูนะ ผมเดาว่าน่าจะประมาณ 5 มิลได้มั้ง 5.2 มิลซะด้วยซ้ำนะ ค่อนข้างหนาเลยเนาะ ก็เป็น fixed blade ที่หนามาก ส่วนปลายก็ 3.9 นะครับ หนาเลย ส่วนความหนาของด้ามส่วนที่หนาสุดอยู่ที่ 16 มิลนะครับ 1.6 เซนติเมตร 1.66 เซนนะครับ ตัวการเจียใบและคมนะครับ ขึ้นมาเป็น High Hollow grind ซึ่ง Hollow grind ก็จะมีความเว้าบริเวณข้างคมนะครับ เนื้อเหล็กจะถูกทอนลงไปทำให้น้ำหนักมีดเบาลง มีความเฉียบที่บริเวณคมมากขึ้นนะครับ แล้วเหมาะกับเป็นมีดที่ใช้สไลซ์ นะจะใช้แบบเหลาๆอะไรสไลซ์นะครับ แล้วท่าทางการจับจริงๆ คือท่านี้ก็พอได้ แต่ผมว่าท่าที่จับถนัดที่สุดในมีดทรงนี้เล่มนี้ก็คือเป็นการจับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งวางพักบริเวณสันมีดด้านบน ซึ่งมีการทำ jimping กันลื่นนะครับ ลายกันลื่น4ร่องตรงนี้ ซึ่งลายเนี่ย ไม่ได้คมจนกระดากมือนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลื่นจนรู้สึกว่ามันลื่นไถลอะไร ซึ่งดีนะ ส่วนผิว finishing ก็เป็นซาตินนะครับ จะมีการทำซาตินที่สันด้านบน แล้วก็ซาตินที่บริเวณคมด้านข้างด้วย ซึ่งโลหะที่ใช้ผลิตใบแล้วก็ตัวด้ามทั้งหมดข้างในนะครับ จะเป็น N695 จาก Bohler นะครับ เป็น Stainless Steel Grade ที่มีลักษณะคุณสมบัติคล้ายๆกับ 440C แต่ตัว N695 ผลิตในออสเตรียโดยบริษัท Bohler Uddeholm แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Stainless Steel ที่ทนการกัดกร่อน ทนสารเคมีและสนิมได้ดีมากนะครับ มีความแข็งต้านทานการเสียดสีที่ดีด้วย แล้วก็รักษาคมได้ดีด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างซ้ายตรงนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นมังกรนะครับ ซึ่งก็เป็นโลโก้ signature ของผู้ผลิตนะครับ ช่างทอม Dragon Knife นั่นเองเป็นแบรนด์ของเขานะ คมก็จะเรียบ plain แบบนี้แล้วปลายก็งุ้มกดลง ซึ่ง การออกแบบลักษณะ คมที่มันมีความ ต่ำอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถจะใช้มีดเป็นมีดที่ใช้หั่นผักผลไม้นะครับ game processing อะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวมีดเองสามารถจะจับในท่านี้ thumb rest แบบนี้นะครับ saber grip หรือ Filipino grip หรือจับมาข้างหน้าแบบนี้ก็ยังได้นะ เพราะมี ส่วนที่นิ้วสามารถจะวางพัก หรือจะเป็นการจับในลักษณะนี้หรือลักษณะนี้ก็จับได้ด้วย ส่วนของด้ามจะมีลักษณะคือเป็นด้ามที่ประกบเข้าไปโดยใช้ไมคาต้าหรือว่า G10 นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น G10 เนาะประกบเข้าไป 2 ฝั่งนะครับ ทำให้มีดเนี่ยมีความหนาของด้ามที่เป็นแกนข้างใน full tang นะก็คือใบกับโลหะแกนด้ามทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันทำให้มีดมีความแข็งแรง แล้วก็สันของด้ามจะมีการกระดกโค้งขึ้นเป็น hump นะครับหรือเป็นโหนกขึ้น ซึ่งเวลาเราจับอยู่ในมือเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นโหนกนูนขึ้นมามันจะอยู่ในบริเวณอุ้งมือพอดีนะครับทำให้ท่าทางการจับนะครับ ergonomic แล้วก็อิริยาบถในการจับมีดเนี่ยมัน จับเรารู้สึกสะดวกสบายขึ้นมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างจะมี finger guard ขนาดใหญ่ซึ่งบล็อกไม่ให้นิ้วถลำไปด้านหน้า พร้อมกับ contour ด้านล่างนะครับที่เอียงมาด้านหลังแล้วท้ายที่เรียว ซึ่งการจับ reverse grip เนี่ยบอกว่าเล่มนี้จับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในอุ้งมือตรงนี้นะครับที่เป็นความเนี่ยแต่ว่าเกาะตรงนี้มันแปลกๆนะเพราะเขาทำเป็นป้านด้านล่าง แต่การจับไปข้างหน้าแบบนี้คือต้องบอกเลยว่าดีเยี่ยมและรู้สึกดีกว่าเดิมเยอะมากๆ ส่วนของสกรูหรือหมุดยึดก็จะเป็นตัวน่าจะเป็น hex นะครับหกเหลี่ยมจำนวน 2 ตัวยึดไว้หัวท้ายและท้ายก็จะมีรู lanyard สำหรับร้อยเชือกแล้วก็ร้อยสายล่ามด้วย การออกแบบด้ามแล้วงาน work ด้ามนะครับทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นซินดี้มากๆเลย ซึ่ง ด้ามเขาก็จะมีการประกบเข้าไปแล้วถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็น contour นะเว้าแล้วก็ป่องนะครับแล้วก็เว้าลงมาอีก งานด้าม work ได้ดีมากนะครับมน contour ด้านบนมนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ป่องๆ ซึ่ง ก็ทำให้เราสามารถที่จะจับ control มีดได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่กระดากระคายมือเหมือนกับรุ่นซินดี้นะครับ แล้วก็มีดก็น้ำหนักลดลง แล้วก็ การจับถือนะครับ รวมถึง ความรู้สึก feeling เวลาจับเนี่ยรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ ก็หลักๆแล้วจะเป็น Tactical knife ใช้จ้วงแทงก็ได้นะครับ เล่าสันก็หนาด้วย แข็งแรงมากๆเลย ปลายก็จะมีความเรียวๆแบบนี้นะครับ มังกร 2 ตัวเลยนะ number 11 กับ number 10 นะครับ นี่คือ Dragon Knife Drake นะครับ number 10 กับ number 11 ถ้าพี่ๆชอบกันก็ลองเข้าไปในลิงก์นะครับ แล้วก็ลองถาม ช่างดูนะครับ ช่างทอมดูว่าช่างทอมเขาจะมีการเปิดออเดอร์ผลิตเมื่อไหร่นะครับ มีมัดจำอะไรยังไง หรือว่าจะเป็น เงื่อนไขอะไรยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นมังกรตัวแรกของซีรีส์ Drake นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปก็จะเป็นซินดี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง น่าจะเป็น ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อรุ่นอะไรแล้วSentry นะครับ เป็นมังกรตัวที่2นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ อันนี้เป็น First Dragon นะครับ Drake Second Dragon ก็คือ Sentry นะครับ Sentry ก็จะเป็น Bowie Clip Point แนว Hunting นะครับ นี่คือ Dragon Knife Drake นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out ลืมบอกไปนะว่า ซองมัน มีปัญหาเวลาใส่เข้านะครับ มันจะบาดบาดเบียดเบียดนิดนึง มีเศษคายเด็กหลุดออกมา แต่ใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะโอเคเองนะครับ เนี่ยจะมีเสียง มันบาดคายเด็กข้างในครับ ปลายมันถูๆ วิธีก็คือใส่เข้าไปแล้วจับอย่างนี้แล้วก็ตบเร็วๆเลยนะครับ มันจะโอเคกว่านะ แต่การดึงออกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติดีเลย เนี่ยติดๆหน่อย จังหวะเก็บมันจะ ไม่ค่อยพอดี แต่ว่าจังหวะดึงโอเคนะครับ เอาจริงๆแล้ว บ๊ายบายครับ